แม่ 14 พฤษภาแม่จะกาพรรคไหน
แม่ลังเลอยู่สองพรรคไงเนาะ
เพื่อไทยกับก้าวไกลเหรอ
พรรคลุงตู่กับลุงป้อมนะสิ
โอ้ยแม่ฉันจำชื่อพรรคยังไม่ได้เลย
เขาชื่อพรรคอะไรนะแม่จะเอาไว้ไปคุยกับป้าข้างบ้าน
พลังประชาธรรมกับรวมไทยสร้างนี่ฮะแม่
เออนั่นแหละเขาจะแยกพรรคกันทำไมก็ไม่รู้
เอางี้แม่ผมตัดสินใจให้เลยเลือกพรรคลุงตู่ดีกว่า
นั่นไงเห็นด้วยกับแม่แล้วใช่ไหม
โอ้โหแม่หนูชอบรัฐบาลชุดนี้อยู่แล้วแม่จำไม่ได้เหรอตอนโควิดเราติดกันทั้งบ้านเลยนะแม่หาหมอก็ไม่ได้แมสก็ไม่มียาก็หายากขนาดไปฉีดซีโนแวคยังติดรอบสองอีกเนี่ย
จำได้สิแม่เกือบไปอยู่กับอาม่าที่โลกหน้าแล้ว
ช่วงนั้นเห็นแม่นั่งปลื้มจนน้ำตาไหลหนี้สินก็พอกพูนหนูก็ออกไปทำงานไม่ได้รายจ่ายพุ่งสวนทางกับรายรับเราสองแม่ลูกไปหาหยิบยืมเขาไปทั่วหนูชอบชอบ
จริงๆแม่ก็อายแหละแต่ทำไงได้
ก็เลือกลุงตู่นี่แหละแม่ค่าไฟเดือนที่ผ่านมาของเราแค่14,000เองพัดลม2ตัวแอร์ก็ไม่มีจากปกติ500-600เฮ้ยหนูชอบชอบ
แม่ว่าแม่ก็ประหยัดแล้วนะ
ที่หนูชอบที่สุดนะแม่สมัยแม่สาวๆแม่ทำงานเงินเดือน 15,000 ค่าข้าว20-30ผ่านมา20 ปีหนูเดือนละ 12,000ค่าข้าว60-70หนูดีใจที่ได้เกิดในยุคนี้
ทำไมเกิดมาแล้วชีวิตเองถึงลำบากกว่าคนยุคแม่นะหรือมันจะเป็นเพราะบาปกรรมแต่ชาติปางก็
ไม่ใช่เลยแม่ ก็เรียกลุงตู่ลุงป้อมสิแม่จะได้ใช้ชีวิตแบบนี้ต่อได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนละ 1,000 เลยนะแม่ตกวันละ30 กว่าบาท อุ้ยทนรอแทบไม่ไหวแม่แก่ตัวไปก็สบายเลี้ยว
ยิ่งฟังแม่ก็ยิ่งมั่นใจกาก้าวไกลเบอร์อะไรได้หนู